สวัสดีชาวราศีกันย์ แล้วก็สวัสดีทุกราศีที่ผูกออกมาแล้วเป็นคนลัคนากันย์ ตามปฏิทินสุริยญาติ ปฏิทินมันมีหลายแบบมาก หลายคนเลยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นราศีอะไรกันแน่ แล้วโปรแกรมการผูกดวง ก็มีหลายโปรแกรมมากพัฒนาขึ้นมาจากหลายบุคคล ใครที่ เกิดวันที่ประมาณ 14 กันยายนจนถึงวันที่ 18 กันยายน ตามปฏิทินสุริยญาตินะคะ ประมาณ 14 กันยาจนถึง 18 กันยายน เช็คหน่อย ว่าคุณเป็นชาวราศีกันหรือราศีสิงห์ ส่วน ประมาณ 14 ตุลาคม จนถึง 18 ตุลาคม 14 ตุลาคมจนถึง 18 ตุลาคม เช็คพศที่คุณเกิดว่ายังเป็นราศีกันจริงหรือเปล่า นะคะ การเดินทางของดาวประจำตัวของท่านวันที่ 19 กันยายนเข้าบ้านตนเองตำแหน่งมหาอุด คำว่ามหาอุดคือความยิ่งใหญ่ นะคะ สิ่งที่สูง ดังนั้นพอดาวประจำตัวของคุณเข้าบ้านตนเอง คุณก็จะรู้สึกว่า ตัวเองมีกำลังวังชาเพิ่มมากขึ้น คุณรู้สึกคุณมีพลังคุณรู้สึกเป็นตัวของตัวเองคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกคึกคักคึกคืน คุณรู้สึกว่าสมองของคุณทำงานได้ดียิ่งขึ้น ดาวพุธ เป็นดาวสัจจะบารมี เข้าบ้านตนเอง ในตำแหน่งมหาอุด สิ่งที่เคยสัญญาสาบงสาบานสิ่งที่เคยตั้งจิตอธิษฐานไว้นู่นนี่นั่น ลองดูว่าจะส่งเสริมให้คุณประสบพบเจอเรื่องอะไร ก่อนหน้านั้นคิดอะไร ก่อนหน้านั้นตั้งสัจจะอธิษฐานอะไร หรือแม้แต่ เป็นช่วงเวลาดีที่จะไปแก้คำอธิษฐาน ชาวราศีกันลัคนากันเป็นสายหมอดูสายภาคพิธีกรรม สายพวก ครูโหรสายพวกโหร สายพวกทำพิธีสะเดาะเคราะห์ลดกรรมเกี่ยวพันกับของพวกนี้มาหลายชาติหลายภพดังนั้นดาวเข้าบ้านตนเองถ้าจะถือโอกาส ทำพิธีบางสิ่งบางอย่าง ลดทอนคำอธิษฐานลดทอนคำสาบาน หรือว่าอยู่ๆอยากจะตั้งจิตอธิษฐานที่ผ่านมาชีวิตมันงองแงงงองแงงงองแงงเดินตั้งจิตอธิษฐานว่าต่อไปนี้หนูจะรวยผมจะรวยผมจะดีขึ้น หนูจะตั้งใจทำงานขึ้นหนูจะเป็นเด็กนักเรียนที่ดีขึ้นหนูจะเป็นเมียที่ดีขึ้นหนูจะเป็นพ่อที่ดีขึ้น ผมจะเป็นหัวหน้างานที่ดีขึ้น ดิฉันจะเป็นหัวหน้างานที่ยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ลองพิจารณาชีวิตตนเองหลังวันที่19กันยายนนะคะหรือจะตั้งจิตตอนนี้ก็ได้หรือท่านตั้งจิตมาแล้วแต่ว่า ดาวก็อาจจะเรียกว่า มาส่งเสริม ให้ท่านทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างมากยิ่งขึ้นแล้วที่สำคัญ วันที่21กันยายนดาวการเงินของท่านเข้าบ้านตนเองดาวการเงินดาวผลประโยชน์ดาวรายได้ดาวเกี่ยวกับที่จะทำให้ ครอบครัวมีความสุข นะคะ แต่คนเกิดวันอาทิตย์ก็จะมีปัญหารายจ่ายหน่อย เพื่อซื้อความสุขบางสิ่งบางอย่างไหม คนเกิดวันจันทร์ ถ้าอยากหาคนช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ๆมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลหรือแม้แต่ชื่อเสียงบารมีของคุณก็จะส่งเสริมให้เกิดรายได้หรือบางคน ก็คงจะได้รับการยกย่องเชิดชูให้ คนที่อยู่ในวงการงานก็คงจะงานส่งเสริมให้เกิดความเจริญเติบโต คนในครอบครัวอบอุ่นคนเกิดวัน อังคาร ทำอะไรมาเพียรอะไรมาหรือทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือมีภารกิจบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องหาเงินหาทองก็คึกคักขยันขันแข็งไปนะคะคนเกิดวันพุธกลางวัน โชค มาจากทรัพย์จากสิน จากมรดกโภคภัณฑ์ โชคมาเป็นกอบเป็นกำมาก้อนใหญ่ โชคมาจาก บางสิ่งบางอย่างที่ คิดว่ามันไม่น่าจะได้แล้วมันมีโอกาสได้ใครที่มีลูกหนี้ลองพิจารณา คนเกิดวันพฤหัสบดีมีบุญเก่าเลยคนเกิดวันพฤหัสบดีหลังวันที่21กันยายนจนถึงสิ้นเดือนดูซิว่า เคยทำทานมามากแค่ไหน มันมีรายได้มาอย่างไร สายเล่นหวยเล่นหุ้น นะคะพิจารณาเลย หรือแม้แต่ตำแหน่งงานที่คุณมีคุณเอาไปค้ากำไรได้เลย คนเกิด วันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ คนที่จะหาเงินหาทองให้ตัวคุณ ก็คือตัวคุณเองหรือทำอะไรช่วงนี้คุณก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นทรัพย์เป็นสินเกิดโชคอย่าเชื่อถือใครให้เชื่อตนเองคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์แม้จะมีเรื่องเครียดเรื่องเคลียร์เรื่องต้องทุกข์โน่นนี่นั่นปวดหัวหน่อยแต่ว่าการเงินก็เข้ามาอย่างมากเลย คนที่จะรวยในช่วงนี้ก็คือคนเกิดวันพุธนั่นแหละค่ะคนเกิดวันเสาร์ค่ะคนเกิดวันพุธราหู คนเกิดวันพุธราหูตอนนี้ออกจะหน้ามืดหน่อยว่าเอ๊ะช่วงเนี้ยเราจะต้องเก็บเงินเก็บทองหาเงินหาทองนู่นนี่นั่น หรือไม่ก็ รู้สึกว่าเงินมันมีคุณค่า ใครที่เงินน้อยๆที่ผ่านมาก็จะเห็นคุณค่าในตัวเงินมากยิ่งขึ้นสำหรับคนเกิดวันพุธราหูกลางคืน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เรามา ทำนายดาวจรรายวันกันด้วย วันที่ 16 17 วันที่ 16 17 ไม่เหมาะสำหรับการลงทุนใดๆนะคะไม่เหมาะการลงทุนใดๆเดี๋ยวมันจะเป็นหนี้เป็นสิน วันที่ 18 19 18 19อะค่ะยังมีภาระของ หนี้ของสินมีภาระ ของ ความไม่สบายกายไม่สบายใจปัญหาของบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ดีอยู่ นะคะ แต่ถ้าใครดวงดีก็อาจจะมีโชคได้ ใครดวงดีก็อาจจะมีโชคแต่โชคนั้นมันมาจากการกู้ยืม วันที่ 20 21 22 20 21 22 จนถึงเที่ยง เหมาะสำหรับ การหาเงินหาผลประโยชน์ทางใดทางหนึ่ง แล้ววันที่ 21 เหมือนที่บอกนะคะดาวการเงินของคุณเข้าบ้านตนเองแล้ววันที่ 20 21 22 โชคดีเรื่องของเงิน ของรายได้ของผลประโยชน์โชคมากโชคน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลนะคะ วันที่ 22 เที่ยงจนถึงวันที่ 24 บ่าย 3 22 เที่ยงเกิดความสุขความสำเร็จเกิดสิริมงคลใครอยากได้อะไรได้ใครอยากหาอะไรหา นะคะในวันที่ 22 23 24 22 นี่ตั้งแต่เที่ยงจนถึงวันที่ 24 บ่าย 3 ใครอยากหาอะไรใครอยากได้อะไรใครอยากจะก่อโชคอะไรใครอยากจะได้อะไรวันนั้นให้รีบหาค่ะ มันเป็นวันที่ดีมาก วันที่ 24 บ่าย 3 จนถึงวันที่ 26 ถ้าจะ ติดต่อเจรจา จะเคลียร์ จะมีภารกิจเรื่องอะไรนั้น ก็ถือว่าอยู่ในข่ายบวก ส่วนวันที่ 27 28 27 28 เนี่ยอยู่ในข่ายเฮงเลยค่ะ นอกจากวันที่ 22 23 24 ถ้าคุณอยากจะทำอะไรให้รีบเร่งทำวันนั้นถือว่าเป็นวันดีมากๆส่วนผลประโยชน์รายได้การเงินการทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ27 28 27 28 กันยายนนะคะ27 28 กันยายน ถือว่าอยู่ในช่วงดีถ้าบอกว่าดาวการเงินเข้าบ้านตนเองแล้วมันอยู่เป็นเดือนมันก็ไม่ได้เข้าทั้ง30วันนี่ค่ะมันก็มีช่วงเข้าไม่เข้าแต่วันที่27 28อยากจะทำอะไร อยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะขออยากจะยืม นะคะ แต่จริงๆมันมาตั้งแต่วันที่ 22 ช่วงที่ทำให้ชีวิตเริ่มราบเรียบขึ้นนะคะแต่ถ้าผลประโยชน์การรายได้โชคบางสิ่งบางอย่างจะปังจะเฮงจะรู้สึกว่าวันนั้นเราเกิดสิริมงคลก็วันที่ 27 28 ส่วนวันที่ 29 30เรียกว่า 27 28 เงินเข้าแล้วไงผลประโยชน์มาแล้วอิ่มเอิบแล้ว 29 30 ก็พักผ่อนไป หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ